พี่คะหนูจะอาบน้ำถ้าพี่ไม่ซื้อสบู่มา หนูจะไม่อาบเลยนะคะ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
นานกว่านี้หนูไม่อาบเลยนะคะพี่
อย่ามั่ว
พี่
อย่ามั่ว ไม่อาบตั้งแต่เมื่อวานอยู่ได้ไง
ก็ไม่อาบแต่เมื่อวานก็วันนี้จะอาบแล้วไงคะ ช้ากว่านี้จะไม่อาบแล้ว เนี่ยกำลังจะว่าจะสระผมนะเนี่ย
เผาหนังนี่เผา เผาหรือว่าขวดน้ำนี่
อะไร เร็วค่ะ สบู่อะค่ะ อิงออนก็ได้ เดี๋ยวไม่อาบนะน้ำเนี่ย ไว้ จะตีเมีย
มันไม่อาบน้ำไง
ก็กำลังจะอาบ ไปซื้อสบู่มาสิ อุ๊ย ฟ้องตำรวจ
อยากอาบน้ำเอาตังค์มา
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วจะซื้อได้ไง
ไปขายดากมา
มาเลยละ
พี่ไปขายดากซื้อ แค่นั้นจบ